เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเซอร์ไพรส์วันเกิดยิว ฉัตรมงคล ของขวัญนี้พิเศษที่สุด เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเซอร์ไพรส์วันเกิดสามี ยิว ฉัตรมงคล ด้วยของขวัญสุดพิเศษ ลูกคนที่สองมาแล้ว นักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังจากผ่านเรื่องราวพาน่าปวดหัวของตัวเองเกี่ยวกับเรื่องราวของเงินเงินทองทองมาหมาดๆ แต่ล่าสุดเจ้าตัวได้ประกาศข่าวดีเซอร์ไพรส์วันเกิดให้สามีสุดที่รัก ยิว ฉัตรมงคล ด้วยการโชว์ภาพที่ตรวจครรภ์ขึ้นสองขีด เบบีคนที่สองกำลังจะมา น้องยูจินจะมีน้องเพิ่มอีกคนแล้ว โดยในเฟซบุ๊กเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้เขียนบอกข่าวดีไว้ว่าสุขสันต์วันเกิดนะคะสามีคนเก่ง และนี่คือของขวัญที่ตัวเองอยากได้มากที่สุด ยูจินจะมีน้องแย้ว จากภาพยิว ฉัตรมงคลยิ้มแก้มแตกไปเลย ภรรยาคนสวยให้ของขวัญสุดพิเศษจริงๆ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ